เฉินเหว่ยถิงและเหอซุ่ยพระเอกและนางแบบระดับโลกที่เป็นคู่รักฟิตเนสสุดหล่อเหลาประกาศข่าวเซอร์ไพรส์ทำให้ชาวเน็ตตกใจและตื่นเต้น พวกเขาประกาศว่ามีลูกชายคนแรกแต่ไม่มีการยืนยันว่าทั้งคู่ได้เข้าสู่สัญญาภาพสมรสอย่างเป็นทางการ จึงทำให้เกิดความสงสัยและความตกใจให้กับชาวเน็ตทั้งหลาย ความสัมพันธ์ที่คลุมเครือ เฉินเหว่ยถิงและเหอซุ่ยถูกคาดเดาเป็นคู่รักตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ทั้งคู่ไม่เคยยืนยันหรือปฏิเสธอย่างชัดเจน จนกระทั่งเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคมทั้งคู่ประกาศข่าวดีที่ทำให้ชาวเน็ตตกใจและตื่นเต้น เมื่อเฉินเหว่ยถิงและเหอซุ่ยประกาศภาพอัลตราซาวด์ของทารกลงบนเว่ยป๋อพร้อมข้อความว่า พ่อแม่และเขา ทำให้ชาวเน็ตตกใจและสงสัยว่าทั้งคู่ได้เข้าสู่สัญญาภาพสมรสแล้วหรือเปล่า เพราะไม่มีการยืนยันเป็นทางการว่าทั้งคู่ได้เข้าสู่สัญญาภาพสมรส ความสัมพันธ์ที่คลุมเครือและข่าวลือ ในปี สองพันยี่สิบสาม มีข่าวว่าทั้งคู่เลิกรากันเมื่อเหอซุ่ยย้ายออกจากบ้านและลบการติดตามบนโซเชียลทำให้หลายคนเชื่อว่าพวกเขาแยกทางกันแล้ว แต่เฉินเหว่ยถิงไม่เคยยืนยันแม้แต่เพียงสั้นๆว่า ไม่ขอตอบเรื่องความสัมพันธ์ทำให้ความสงสัยยังคงอยู่ แต่ในเดือนธันวาคมทั้งคู่ถูกพบว่าเดินทางไปบ้านของเหอซุ่ยหลายครั้งทำให้มีข่าวลือว่าทั้งคู่ยังคบกันอยู่และในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ ทั้งคู่ถูกแฟนๆเจอโดยบังเอิญที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเหอซุ่ยมีหน้าท้องที่ดูอวบขึ้นจึงเริ่มมีข่าวลือว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ การประกาศข่าวเซอร์ไพรส์ เฉินเหว่ยถิงและเหอซุ่ยประกาศข่าวเซอร์ไพรส์ว่ามีลูกชายคนแรกพร้อมภาพอัลตราซาวด์ของทารกลงบนเว่ยป๋อทำให้ชาวเน็ตตกใจและตื่นเต้นพวกเขายังไม่มีการยืนยันว่าทั้งคู่ได้เข้าสู่สัญญาภาพสมรสอย่างเป็นทางการ เหอซุ่ยซึ่งเป็นนางแบบระดับโลกและนางฟ้าวิกตอเรียซีเคร็ตหายไปจากวงการบันเทิงในช่วงตั้งครรภ์ทำให้มีการคาดเดาว่าเธอกำลังพักงานเพื่อดูแลสุขภาพช่วงตั้งครรภ์ทั้งคู่เลือกเวลาประกาศข่าวดีหลังจากซีรีส์เกมรักในเงาลวงที่เฉินเหว่ยถิงแสดงนำกับเจ้าลู่ซือออกอากาศจบไปเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา ความเหมาะสมของคู่รักและความยินดีจากชาวเน็ต เฉินเหว่ยถิงและเหอซุ่ยถูกคาดเดาเป็นคู่รักที่เหมาะสมกันกับส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตรและ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร ชาวเน็ตพากันพูดถึงความเหมาะสมของคู่รักและคอมเมนต์ขำๆว่า ลูกต้องขาสวยเหมือนพ่อแม่แน่ๆ ทั้งหมดนี้ทำให้เหล่าคนดังในวงการเช่นฮุยอิงหงและฮั่วเหวินซีต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดี แต่สถานะการสมรสของทั้งคู่ยังไม่ได้รับการยืนยันแม้ว่ามีข่าวลือว่าทั้งสองได้จดทะเบียนสมรสตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมาแต่ยังไม่มีการออกมาชี้แจงจากทั้งสองฝ่าย คำถามสำหรับคุณ คุณคิดว่าทั้งคู่จะเข้าสู่สัญญาภาพสมรสหรือไม่ คุณเชื่อว่าการประกาศข่าวเซอร์ไพรส์เป็นการแสดงความรักและความใส่ใจของทั้งคู่หรือเปล่า คุณคิดว่าทั้งคู่จะมีความสุขในครอบครัวเช่นเดียวกับที่คนทั่วไปทำได้หรือไม่ มีความคิดเห็นอย่างไรกับความสัมพันธ์ที่คลุมเครือของทั้งคู่มาพูดคุยกันในกลางคนรักข่าวสารเหล่านี้